ภัยรายวัน สุคนธ์ ชัยอารีย์ ตำรวจฆ่ากันเอง
สนับสนุนโดยปุ๋ยเคมีตราราชสีมงกุฎปุ๋ยคุณภาพดีคู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน สนใจติดต่อตัวแทน หรือร้านจำหน่ายปุ๋ยใกล้บ้านท่าน หรือโทร 0954605580
เป็นที่เข้าใจตรงกันมาตลอด วงการสีกากีในแต่ละยุคอำนาจ ใครใกล้ชิดนาย กระโดดข้ามหัวเพื่อนร่วมรุ่น เกาะติดตำแหน่งได้ทุกโอกาส จึงเป็นที่มาของคำว่า เด็กนาย ตกน้ำไม่ไหล ตกไฟไม่ไหม้ นายจะคอยแหวกช่องทางเข้าสู่ตำแหน่งตรงไหนก็ไม่น่าเกลียดแม้นายจะหมดอำนาจลง ก็ยังโยงถึงกันได้ เด็กนายไม่เคยตกต่ำ เส้นสายตำรวจจึงยึดโยงอำนาจไว้กับนาย ไม่ใช่โตในตำแหน่ง เพราะความโดดเด่นในผลงานเพื่อประชาชน กำลังพลในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ จึงถูกรวบอำนาจไว้ใต้อุ้งมือนายตลอดมา ลูกน้องนายเท่านั้น เลือกทางเดินข้ามหัวใครต่อใคร ที่เหนือชั้น แต่ไม่มีนายคอยหนุนดุลหลัง โอกาสโตตามธรรมชาติไม่มี ถามว่า นายของตำรวจคือใคร ยุคนี้แค่ตำแหน่งผบ.ตร.จะแต่งตั้งใคร ก็ต้องรอใบสั่งเหนืออำนาจนายสายตรง แข่งแย่งชิงในทุกตำแหน่ง นอกจากแรงผลักดันโดยตรง ยังจะต้องมีเงินเป็นใบเบิกทางอีกช่องทางหนึ่ง ที่มีโอกาสในหลายช่องทาง เข้าสู่ทางลัดได้ด้วยเงิน แต่อีกเส้นทางเลือกหนึ่ง ที่วงการสีกากี เข้าให้ถึงนักการเมืองระดับรัฐมนตรี มีอำนาจเหนือผบ.ตร.ก็โตได้รวดเร็ว ทั้งหมดทั้งมวล พอจะประเมินได้ว่า บิ๊กโจ๊ก พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน รองผบ.ตร.ขั้วตำแหน่งผบ.ตร.ถูกวิบากกรรมหักเห เผชิญมรสุมรุมพัดใส่ซ้ำอย่างรุนแรง ครั้งแล้วครั้งเล่า ไม่มีใครรู้ดีเท่าเจ้าตัว เพราะดูทรงของท่านผู้นี้ มีทุกองค์ประกอบ เส้นทางไปสู่ดวงดาว แน่นหนาไปด้วยอำนาจหนุนทุกช่องทางก็ว่าได้ เหตุใดจึงต้องเดินวนข้างเหวนรก ที่มีตำรวจร่วมกันรุมผลักไส แม้แต่นายบิ๊กป้อมบิ๊กบอสรับใช้กันมาแทบเท้ายังเฉยเมยไม่ดูดำดูแดงกันบ้างเลยก็น่าสงสัยในความผูกพันตรงนั้นหลุดลอยไปอย่างไม่ใยดีได้อย่างไร มิหนำซ้ำยังดันเด็กหน้าห้องเก่ารอเข้าเส้นชัยตำแหน่งผบ.ตร.ด้วยวิธีถีบบิ๊กโจ๊กตกเหวนรกไปอย่างเหี้ยมโหดใจร้ายจังเลยเจ้านาย